สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้วันที่ 17 นะคะ 17 กรกฎาคม 2564 วันนี้ไร่ด้วยสองมือแม่ก็จะพาท่านผู้ชมมาดูอีกหนึ่งสายพันธุ์นะคะ เนี่ย สายพันธุ์นี้ที่เคยโด่งดังในอดีตนะคะ ลูกใหญ่ๆอย่างเงี้ยเลยนะคะท่านผู้ชม อันนี้เป็นสายพันธุ์แม่โจ้36-1นะคะ KL1 นะคะ อันนี้ ต้องขอบคุณคุณศักดิ์ลันจวนนะคะลำจวน ที่ท่านได้นำสายพันธุ์นี้เข้ามาปลูกในเมืองไทยเป็นคนแรกนะคะ ต้องขอบคุณท่าน สมัย 4-5 ปีที่ผ่านมาก็คือท่านมีชื่อเสียงในด้านอินทผลัมท่านเป็นคนนำเข้าสายพันธุ์ อินทผลัมทานผลสด เจ้าแรกของประเทศไทยนะคะ ท่านผู้ชม ก็ไร่ด้วยสองมือแม่ก็ไม่เคยลืม เพราะว่าท่านเป็นบุคคลแรกที่นำเข้าทำให้คน ทั่วไปได้มีอาชีพปลูกอินทผลัมนะคะ ท่านเป็นคนที่นำเข้าเราก็จะไม่ลืมท่านนะคะ ท่านผู้ชม เนี่ย เพราะว่าทำให้คนได้รู้จักอินทผลัมทานผลสดนะคะ แล้วก็ทุกวันนี้ก็มีการพัฒนาสายพันธุ์ต่างๆออกมา เป็นที่ชื่นชอบของ คนทั่วไปนะคะ ท่านผู้ชม นี่เป็นสายพันธุ์แม่โจ้36 ลูกเขาก็จะประมาณนี้นะคะ อันนี้ความสุกอยู่ที่ประมาณ 80% นะคะ ท่านผู้ชม ยังไม่สุก แต่ว่าวันนี้ลูกเขาใหญ่นะคะ เพราะว่าเราเด็ด ปีนี้เราเอาไว้ไม่เยอะ นะคะ เดี๋ยวจะชิมให้ท่านผู้ชมดู นะคะ ลูกเขาก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ ท่านผู้ชม เป็นป้อมๆอย่างนี้นะ เป็นป้อมๆแล้วก็แหลมๆออกนิดนึง อันนี้คือแม่โจ้กลายดีนะคะ ท่านผู้ชมที่ไล่ด้วยสองมือแม่ ปีนี้ออกทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 ทลายนะคะ ออกลูกปีที่2เราจะชิมให้ท่านผู้ชมดู นะคะ กรอบหวาน นะคะ สุกประมาณนี้ไม่มีฝาดเลยแม้แต่นิดเดียว เนี่ยกรอบหวานฉ่ำน้ำ นะคะท่านผู้ชม กรอบหวานฉ่ำน้ำเนื้อเยอะ ก็เป็นอินทผลัมเนื้อแน่นนะคะ เนี่ย ลูกใหญ่ สวยนะคะ สีเหลืองสวย เนี่ยสวยแบบไม่มีตำหนิเลยสวยเหลืองสวยมาก นะคะ สวยจริงๆ ลูกใหญ่นะคะ ท่านผู้ชม อยู่ที่เรา แต่งลูกนะคะ ถ้าต้องการให้ลูกเขาใหญ่เราก็ต้องแต่งลูกให้มันห่างๆหน่อยนะคะ ท่านผู้ชม ก็คือไซส์มาตรฐานนะคะ ท่านผู้ชม ให้เรากัด กรอบ หวาน อันนี้คือฝาดไม่มีนะคะ ท่านผู้ชมขนาด ยังไม่สุกมากเนี่ยประมาณนี้ค่ะสุกประมาณเนี้ยก็ไม่ฝาดแล้ว เมื่อเขา ปีนี้สวยนะคะปีนี้ลูกใหญ่ สายพันธุ์แม่โจ้36นะคะท่านผู้ชม ไร่ด้วยสองมือแม่ ต้นนี้ออกลูกปีที่2นะคะปลูกได้นี่น่าจะ4 ปีกว่าแล้ว เขาออกลูกตั้งแต่3 ปีกว่านะคะท่านผู้ชม ลูกใหญ่สวยชอบนะคะ เนี่ยดูลูกเขา มานี้เลย แดดมันส่องก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ไม่ค่อยเห็น นะคะ โอเคนะคะท่านผู้ชมแข็งแรงนะคะไม่ร่วงนะนี่ แข็งแรงโอเคนะคะวันนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ